โค้ชครับช่วยพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
ก็คงต้องทำงานหนักกันต่อไปนะครับนะเราก็ต้อง ลืมวันนี้นะครับนะแล้วก็กลับไปมุ่งหน้าฝึกซ้อมในเกมต่อไปผมยังคงไม่หยุดอยู่แค่นี้แล้วก็ยังเป็น แรงผลักดันให้กับน้องๆในทีมตลอดนะครับนะทำงานหนักเพื่อที่จะขยับอันดับของเราขึ้นไปนะครับนะ ต่อจากนี้ก็คงต้องมองรายละเอียดเรื่องของ ทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมองว่าวันนี้น้องๆสู้ได้สุดใจนะครับและอย่างก็คือเขาก็ทำงานได้เกือบ 100% นะครับเหลือแค่จังหวะจบสกอร์เดียวนะครับนะก็ คงต้องชื่นชมนะครับที่เขา สามารถทำได้ตามแทคติกนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นที่เล่นทั้งเกมรุกและเกมรับเลยนะครับนะก็ เรายังคงมุ่งมั่นต่อนะครับไม่ยอมแค่นี้นะครับนะแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญคือทีมนี้นะครับนะเราตั้งใจนะครับเพื่อทำเพื่อคนแพร่แล้วก็เรียกศรัทธาของแฟนบอลทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอบคุณ ทาง ท่านแม่เลี้ยงติ๊กด้วยนะครับที่คอยสนับสนุนแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือท่านประธานสโมสรทุกๆคนนะครับที่คอยสนับสนุนทีมเราอยู่นะครับคอยให้กำลังใจทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะทีมจะแพ้ชนะนะครับผมขอบคุณแฟนบอลนะครับที่มาเชียร์ที่นี่แล้วก็ทางบ้านด้วยนะครับนะเราจะทำงานกันต่อไปเพื่อทีมแล้วก็เพื่อแพร่ยูไนเต็ดของเราครับขอบคุณมากครับ